สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว 16 มกราคม 2569มาต่างจังหวัด <coughs> ก็ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนัก เอามาแต่ยังไม่ได้ไปดูว่าเท่าไหร่ วันนี้จะมาพูดเรื่อง การที่เรา ลงไปเยอะๆเนาะ มันจะ ต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะครับ ซึ่งในการที่ คนที่ ตัวอ้วน แล้ว การที่มันลงไปเรื่อยๆสำหรับผมเนี่ย 92 ถึง 77 76 ภายในประมาณ 3 ด้าม หรือประมาณ 6 เดือนตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้ว ใช้หยุดใช้หยุดนะไม่ได้ใช้ต่อเนื่องถ้าใช้ต่อเนื่องคง ตั้งแต่ 3 เดือนแรกก็คงลดแบบ เยอะไปเลย ซึ่งผลกระทบ ที่เห็นได้ชัด <coughs> ทุกคนก็น่าจะเป็นนะเพราะว่า คนที่ตัวใหญ่แน่นอน กล้ามเกิ้ม มันก็จะ มีความเป็น สมมุติเป็นหมูอะเคยเห็นหมูไหม หมู3ชั้นน่ะที่เราแล่3ชั้นมานะ ไอ้ชั้นที่เป็นข้างนอกอะ ถ้ามันหายไปอะ หนังมันจะ เหี่ยว นี่ให้ดูเลยเมื่อวานแฟนทัก นี่ เห็นไหม อันนี้คือเห็นได้ชัด ถามว่า รู้สึกไหม ถ้ามองธรรมดาไม่รู้นะเนี่ย แต่เนี้ยเห็นนะ ก็เพิ่งสังเกตตัวเองว่า มาจับแล้วตรงนี้มีผลที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มันหายไปจากที่มันตึงๆเนาะตึงๆอย่างนี้นะ แล้วก็ใหญ่ใช่ไหม เนี่ย อันนี้ทดลองเองดูเองรู้เอง <laughs> ส่วนตรงนี้หรือตรงอื่นๆเนี่ย นิดเดียว ลองบีบดู แบบลองบีบดูเงี้ย แต่ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เห็นไหม ฉะนั้นเขาถึงบอกว่าให้คุณ ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย อย่างน้อยอ่ะกล้ามเนื้อมันจะขึ้นมาแทนถูกไหม สมมุติว่า น่องผมเนี่ย เป็นคนเตะบอล ตอนนี้มันก็ ลีบเหี่ยวลงเพราะฉะนั้น การเสริมกล้ามเนื้อเข้ามา มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อ หรือหนังของเราก็น่าจะ ฟิต firm กระชับถูกไหม เนี่ย อ่ะอันนี้คือ สิ่งที่เห็นได้ชัดกับ ตัวคุณ เพราะฉะนั้น คนที่นั่งนั่งนอนนอนอ่ะเข้าใจว่าแบบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนก็แบบ มีน้องแล้วแล้วก็ไม่สามารถ ควบคุมได้อะไรประมาณนั้น อันนี้เรามาแชร์ความรู้กันเพราะว่า ผมก็ทดลองด้วยตัวเองเนาะ ปรึกษาหมอปรึกษา แฟนเภสัชกรแล้วก็ ดู paper ของ แต่ละอย่างของเขา ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเยอะหรอกดีที่ ลงมา77แล้วต่อจากนี้เราก็จะ maintain ตัวเองต่อไป ประมาณนี้ครับ